ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้อาวทิดหล่าพาพี่น้องมารับชมบรรยากาศ ช่วง เที่ยงเนาะครับเนาะอยู่แถวอ่า ริมแม่น้ำเจ้าพระยาคือเก่าครับพี่น้องหม้องอาวทิดหล่าทำงานนี่แหละครับ โอ้ยบรรยากาศมื้อนี้ครับเป็นครึมๆเด้อ แดดก็บ่แห้งปานใดครับมื้อนี้ บรรยากาศดีกำลัง <coughs> กำลังดีเลยโอ้เสียงก็บ่ขึ้นมาพี่น้อง วัดกลับบ้านพุ่นล่ะโอ้พุ่นเด้อด่วนเจ้าพระยาลำหนึ่งกำลังมาพี่น้อง ชมบรรยากาศ ดีๆนำกันครับมื้อนี้ครับพี่น้องครับ สวยงามเลยมื้อนี้ครับ เดี๋ยวสิถ่ายกล้องหลังให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อกับบรรยากาศมื้อนี้ สวยๆงามนำกันครับพี่น้องสวัสดีครับโอ้ยงามหลาย นี่ถ่ายกล้องหลังเบิ่งเรือด่วนเจ้าพระยาสองลำนี่ครับพี่น้องครับ บรรยากาศดีแฮงครับมื้อนี้ครับพี่น้องครับบ่แดด มีฝนฟ้าครึมๆคือจั่งฝนสิตกแหน่น้อยหนึ่งนี่ล่ะครับ งามตั่ว บรรยากาศดีๆวิวสวยๆครับมื้อนี้ โอ้ออนซอนหลายเลยเนาะ พู้นรถไฟฟ้าแล้วกำลังแล่นมาครับ เห็นบ่พี่น้อง ที่เรือลำนั้นจอดอยู่เขาเอิ้นท่าเรือเกียกกายเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าผู้ใดได้มาเที่ยว ประเทศไทยคนต่างประเทศก็ได้ หรือว่าคนไทยได้เข้ามาเที่ยวกรุงเทพ ก็มาขึ้นท่าเรือเกียกกาย มันอยู่ติดกับอาคารรัฐสภาหลังใหม่พี่น้อง วิวสวยๆตั่วงาม เอาสำหรับ มื้อนี้เอาส่ำนี้ครับพี่น้องครับ บรรยากาศดีๆอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา อ่ามาอีกแล้วล่ะ รถไฟฟ้าอีกคันหนึ่ง เสียงกระแหบกระแหงพี่น้องตะ กลับบ้านงานบวชหลานก็เสียงเสียเบิดเลยพี่น้อง <laughs> เออ เอาสำหรับมื้อนี้เอาส่ำนี้ครับพี่น้องครับสวัสดีครับ